ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ญี่ปุ่นนะ ด้านหลังวิวแบบนี้นะ แล้วเป็นบ้านญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกบ้านชาวประมงอีเนะ เมืองไทยก็มีนี่ เห็นไหมบ้านริมคลองชาวประมงนะ <laughs> ตรงนี้นะครับบรรยากาศดีมากคุณผู้ชมเป็นคลองแล้วก็มีบ้านผู้คนอยู่ฝั่งนี้ ตรงข้ามคลองอันนี้มีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่าร้านลุงแดง มีคนมีชื่อเสียงมาเยี่ยมกันเยอะเลยนะครับเขาบอกบรรยากาศบ้านๆตี๋อ้วนลองมาชิมหรือยังที่สำคัญเนี่ยเมนูเขาแปลกมากเขามีผัดไทยฮะไม่แปลกเหรอผัดไทยแปลกสิเพราะว่าผัดไทยที่เนี่ยซอสไม่เหมือนคนอื่น เดี๋ยวเราไปดูเลยครับคลิปนี้ตี๋อ้วนชวนอร่อยร้านลุงแดง สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas คลิปนี้เราบุกหลังครัวลุงแดงเลยลุงแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่เมื่อกี้เดินมาจากหน้าบ้าน
<chuckles>
บรรยากาศดีมากเป็นคลองเนาะ
ใช่ครับ
คุณลุงทำไมไม่ทำฝั่งนู้นน่ะ
ครับฝั่งนู้นเหรอลงก่อน <laughs> โธ่
<laughs> บ้านอยู่ฝั่งนี้
ใช่เขาที่นี่เขาเรียกว่าเอาบอกว่าเป็นอะไรนะบ้านนอกในกรุงเทพ
บ้านนอกในกรุงเทพแต่บรรยากาศดีมากเลยนะนี่ขนาดในร้านคุณลุงเองก็ยังมีริมน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่นี่เป็นบ่อโบราณบ่อที่แม่ขุดไว้ก่อนสมัยก่อน
ก็เป็นครัวอยู่ริมน้ำเลยนะกี่ปีแล้วครับ
ใช่ ทำมา6 ปีกว่าแล้ว
6 ปีแล้วไปรู้วิธีการทำอาหารได้ไง
คือวิชาเอกวิชาโทสมัยก่อนนะ ผมก็เลือกวิชาเนี้ยเป็นวิชาโทที่คหกรรม
ห้ากรรม
เรียน คหกรรมสมัยก่อนเรียนทฤษฎีอย่างเดียวนะ
อ๋อเรียนทฤษฎีอย่างเดียว
ใช่ครับ
ไม่ได้ปฏิบัติเลย
คือ ปฏิบัติบ้างเล็กๆน้อยๆคนโบราณเนี่ยเขามีเทคนิคในการทำเมื่อก่อนเขาไม่มีชูรส ไม่มีรสดีไม่มีคนอร์
แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งอย่างในร้านเนี่ยที่เป็นสูตรของคุณลุงเองแล้วดังมากใครๆก็มากินนั่นก็คือผัดไทยผัดไทยอาจจะดูทั่วไปแต่ผัดไทยที่นี่ไม่เหมือนคนอื่น
ไม่เหมือน
ก็คือว่า
เราจะมีซอสกะปิเนี่ยผสมสำหรับตัวซอสของเราตัวนี้
อ๋อตัวนี้เหรอ
ตัวเนี้ยตัวน้ำผัดไทยเนี่ย
นี่คือน้ำผัดไทยแต่ว่ามันมีตัวนี้อีก
ใช่น้ำผัดไทย ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตัวนั้นคือซอสกะปิ
ซอสกะปิที่สำหรับเวลาเราผัดเนี่ยจะต้องผสมลงไป
ไม่แต่ว่าไปค้นพบได้ยังไง
ทดลองเลยครับทดลองกับเด็ก
ลองกันเด็กก่อน
ลองกับเด็ก เด็กมันไม่โกหกเราหรอก
อ๋อผัดให้เด็กกิน
นะเราลองทดลองให้เด็กกินก่อน
อ๋อแล้วเด็กบอกโอเค
เด็กบอกว่าอร่อยดีนี่
อร่อยดี
อร่อยดีไม่เห็นมีกลิ่นเลย
เหรอ
ใช่
แรกๆมีคนสั่งไหม
เราก็กลัวเหมือนกันนะ <chuckles>
<laughs>
กลัวไม่มีคนกิน
กลัวไม่มีคนกินแต่ตอนนี้มีแต่คนมาแวะกินนะครับ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ต้องการมาชิมผัดไทยของลุงแดงเนี่ยเพราะว่ามันไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ครับ
นะฮะนอกจากผัดไทยซอสกะปิแล้วที่นี่มีอะไรอีกฮะ
ตัวนี้ที่กำลังโด่งดัง ขนมจีนผัดแกงเขียวหวาน
ขนมจีนผัดแกงเขียวหวานไม่ราดใช่ไหม
เคยได้ยิน ไม่ราดเคยกินไหมเดี๋ยว
ขนมจีนผัดแกงเขียวหวานนี่กำลังจะผัดเลยใช่ไหม
ผัด ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องทำซอสของเราก่อนซอสเขียวหวานเราก่อน
อ๋อเหรอเขาบอกราดหน้าลุงก็เหมือนราดหน้าโบราณโรงเรียนอะไรเงี้ย
ใช่ร้านหน้าโบราณโรงเรียนแต่หมูมันหมักพวกไวน์พวกไวน์
เดี๋ยวนะโอ้โหหมูหมักไวน์เลยเหรอ
ใช่ไวน์แล้วก็เหล้าจีนอย่างเงี้ย เราไม่ใช้ชูรสนะ
ผัดไทยขายจานเท่าไหร่
จาน
โอ้มีนึกด้วย
จาน นึกเพราะผมเป็นหน้าที่คนทำ หน้าที่ทำต้อง
<laughs> ต้องถาม 55 บาทเองราดหน้าเท่าไหร่แม่ 60แล้วไอ้ขนมจีนผัดแกงเขียวหวานล่ะ70 บาทโอ้ยราคา5 6 70ถามก่อนเปิดกี่โมงร้านนี้
9 โมงถึง 5 โมงเย็น
มีวันหยุดไหม
วันจันทร์ครับ
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่สายไหมซอย1
สายไหมซอย1
ครับ
เข้ามาเลยคุณผู้ชมเขาจะบอกว่าร้านลุงแดงถึงแล้วมีลูกศรชี้เข้ามาเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เรารอชิมเลยผัดไทยซอสกะปิกับขนมจีนผัดเขียวหวาน
เดี๋ยว ครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยว
เรามาชิมเมนูผัดไทยซอสกะปิก่อนนะครับอันนี้บอกเลยมันเป็นผัดไทยสีทองนะคุณผู้ชมสีมันจะเหลืองๆเพราะลุงบอกมีใส่ขมิ้นด้วยนะครับแล้วก็มีกะปิรสชาติมันจะเป็นยังไงอ่ะ ผมดูลุงออกรายการแล้วผมอยากกินมากเลย ลุยเลยนะผัดไทยซอสกะปิ อร่อยนะเปรี้ยวๆนำนะแล้วมันจะหอมแล้วมันก็มีกลิ่นความเป็นกะปิที่จมูกนิดๆหน่อยๆไม่เยอะมากไม่ได้ฉุนจนเหม็นกึกอะไรไม่นะซอสมันเคลือบเส้นหมดหอมมากแล้วกลิ่นนี่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์มาก บอกเลยว่าโคตรอร่อยมันเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของผัดไทยอ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ลุงภูมิใจนำเสนอนอกจากผัดไทยแล้วนี่ก็ยังไม่ยอมนะก็ยังจะผัดข้าวผัดต้มยำให้ผมอีกนะเนี่ยแต่อันนี้ผมจะทานขนมจีนผัดนะคุณผู้ชมอันนี้ขนมจีนผัดซอสเขียวหวานโอ้โหแกผัดได้ยังไงไม่รู้มันแบบว่าร่วนๆแห้งๆทุกทีมันต้องเฉอะแฉะมากเลยนะ นี่นะชิมดูเลย คุณผู้ชม มันไม่เลี่ยนนะมันแบบดีมากเลยแล้วแกก็ใส่หมูกรอบมาด้วยโอ้มันเหมือนเต็มเครื่องสมุนไพรมากเลยนะเนี่ยเคี้ยวไปกรุบกรอบแล้วแกงเขียวหวานนี่แกเคี่ยวเนี่ยรสชาติพอดีมากเผ็ดหอมกำลังดีคุณลุงไม่ยอมครับให้ชิมราดหน้าโรงเรียนอีกแล้วก็นี่ข้าวผัดต้มยำ คุณลุงบอกว่าชิมเลยไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนเราต้องชิมเลยครับนี่ข้าวผัดต้มยำนะครับนี่เลย อันนี้มันก็จะผัดเครื่องต้มยำจี๊ดจ๊าดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคุณผู้ชมนะรสชาติใช้ได้เลยลองราดหน้าบ้างบอกราดหน้าลุงเนี่ย เหมือนราดหน้าสมัยเรากินที่โรงเรียน แต่ตัวน้ำราดหน้าเนี่ยก็เหมือนราดหน้าที่แบบว่าเรากินตามตลาดตามโรงเรียนน่ะแต่ถามความประทับใจนะไล่ลำดับมาเลย ผัดไทยเนี่ยอันดับหนึ่งเลยลองมาเนี่ยแกงเขียวหวานผัดขนมจีนแล้วก็ข้าวผัดต้มยำให้สุดท้ายผมให้ราดหน้าก่อนเลิศมากร้านลุงแดงอย่าลืมแวะมากินนะครับอยู่สายไหมแค่นี้เองแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเมนูพวกนี้อยากกินกะเพรามีกะเพราณเดชน์ด้วยนะอย่าลืมสั่ง ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 